เอานะครับวันนี้นะครับเราจะมาอยู่ในเรื่องของ ความจำนวน อะไรนะครับครนหรมนะครับก็คือ ตัวคูณร่วมน้อยและหารร่วมมากนั่นเองโดยเขาบอกว่าจงหาจำนวนเต็มบวก a และ b ซึ่ง a คูณ b บวก63เท่ากับ20คูณกับครนของ ab และบวกกับ12ของหรม ab นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความเข้าใจระหว่างสัมพันธ์3ตัวนี้นะครับก็คือ ความสัมพันธ์ของก็จะได้ว่า a คูณ b นะครับเท่ากับครนของ ab คูณกับหรมของ ab นะนี่คือความสัมพันธ์นะครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มวิธีทำกันเลย นะ เราบอกว่าเรามี a บวก a คูณ b บวก63เนี่ยเท่ากับ20คูณกับหรมของ ab นะ บวกกับ12คูณกับหรมของ ab ทีนี้ครูก็จะแบ่งเห็นไหมครับว่า20มันมาจาก8บวกกับ12ฉะนั้นครูก็จะแบ่งเป็นอะไรครับ8คูณกับหรนของ ab บวกกับ12คูณกับ ก็เป็นแบบนี้นะ จะเห็นว่าตัวนี้ของเราเนี่ยมันมี12เป็นตัวร่วมถูกไหมครับ ดังนั้นเราก็ดึงออกมาเลย12คูณกับอะไรครนคูณกับหรม นะแต่ทีนี้เห็นไหมตรงนี้เราบอกแล้วว่าตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์อะไรครับมันก็จะได้ครนคูณหรมก็จะได้ผลคูณของ a คูณ b นะ ก็จะได้ว่าเป็น8ของครน ab บวกกับ12คูณ ab ซึ่งฝั่งนี้ของเราก็เป็นอะไรอ่ะ a คูณ b บวกกับ63นะก็จะได้ว่าเป็น63ของเราเนี่ยเท่ากับ8คูณครน ab บวกกับ12ซึ่งพอเราย้ายตรงเนี้ย มันสัมประสิทธิ์เป็น1ใช่ไหมครับพอเราย้ายมาลบมันก็ต้องเหลือ11ก็เป็น11ของ a คูณ b เนาะตรงนี้ไม่ใช่หรม ab ก็เป็นจุด คูณไว้ ทีนี้เราก็จะได้เป็นสมการ นะเป็นสมการที่1เราให้ x เราเนี่ยเป็นครนของ ab นะ และ y ของเราเนี่ยเป็น ผลคูณของ a คูณ b นะจะได้ว่าอะไรครับ จะได้ว่า63ของเราเนี่ยเท่ากับ 8x บวกกับ 11y ก็นี่ก็จะเป็นสมการให้นี่เป็นสมการที่1ดีกว่า นะครับ ทีนี้ จะเห็นว่าอะไรครับ ก็ ต่อมาเราก็จะมาพิจารณา สมการเดิมตั้งแต่แรกที่เขาให้มาตั้งแต่แรกเนาะ โอเค เราก็จะต้องหาทางที่จะสร้างสมการอีกสมการหนึ่งมาให้ได้นะครับ เนื่องจากนะ โอเคทีนี้ก็ อยากจะบวกนะบวก8ไป ก็บวก a คูณ b บวก63นะผมขยับมาด้านหน้านิดนึง บวกกับ8ของหรม ab นะ ตรงนี้ก็ได้เป็นอะไร20คอรนบวกกับ20ของหรม ซึ่งตรงนี้ก็คืออะไรครับตรงนี้ก็คือ20ซึ่งจะเห็นว่าอะไรครับ การที่ เราบอกแล้วว่าไอ้ถ้าสมมติอันนี้มันคือคอรนถูกไหมครับ ถ้าสมมุติเรานำหรมย้ายไปหารมันก็จะได้เป็น คอรนเท่ากับ a คูณ b หารด้วยหรมถูกไหมครับฉะนั้นก็จะกลายเป็นอะไรล่ะก็กลายเป็น a คูณ b หารด้วยหรมของ ab นะบวกกับ ตรงนี้ก็ต้อง บวกกับหรมของ ab อ๋อ ถูกไหมครับ ซึ่งตรงนี้ของเราก็จะได้เป็นอะไรล่ะก็จะได้เป็น a คูณ b บวกกับ63บวก8ของ ab นะ โอเคก็เราบอกว่าเราให้ y เราไปใช้ไปแล้วให้ z นะครับ ให้ z แทนหรมของ ab จะได้ว่าก็คือเราให้ x แทนตัวนี้ไปแล้วก็จะได้ว่าอะไรครับ x บวก63 63บวก8 z เท่ากับ20นะ20บวก x ส่วน z บวก z ทีนี้เราก็เห็นไหมว่าตรงนี้จะเป็น20 x บวกกับ z กำลังสองนะ ทีนี้ ส่วน z วงเล็บ x บวก63บวก 8z